ผมชื่อน้องเทอร์โบ อายุ5 ขวบเราจะมาให้ทานเรื่องก่อนนอน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมู3 ตัว อาศัยอยู่กับแม่หมูในบ้านหลังเล็ก ถึงเวลาเธอก็ต้องออกไป หมูตัวที่หนึ่ง ซื้อฟางมาทำบ้าน และหมูตัวที่สองไปเอาไม้มาทำบ้าน ส่วนลูกหมูตัวที่สามก็เอาอิฐมาทำบ้านด้วยปูน แค่นี้ ลูกหมู สามตัวก็นอนหลับที่บ้านตัวเอง มีหมาป่าใจร้ายออกมาหากิน จะกินลูกหมูสามตัว เปิดประตูให้ข้าเข้าไปกินสักหน่อย ไม่ได้หรอกไม่ยอมเปิดใช่ไหม ฉันจะเป่าบ้านพังเลย เปิดประตูให้ข้าเข้าไปกิน เลยนะ ลูกหมูสองตัว ไม่ยอมเปิดใช่ไหมฉันจะพังบ้านพังเลย เปิดประตูให้ข้าเข้าไปกินอีกหน่อย ไม่ครับไม่ยอมเปิดใช่ไหม ฉันจะเป่าบ้านพัง หมดแล้ว
บ้านพังแล้ว บ้านพังแล้ว ลูกหมูสองตัววิ่งไปไหน
วิ่งไปบ้านหมูตัวที่สาม เปิดประตูให้ข้าเข้าไปกินสักหน่อย
ช่วยดู
ไม่ยอมเปิดใช่ไหม ฉันจะเป่าบ้าน มันขึ้นบ้านหมูทำปล่องไฟ รีบจุดไฟแล้วก็นำกระทะ แล้วก็ต้ม หมาป่ารีบโยนตัวลงมา เขาโดนน้ำร้อนเลือดจึงหนีเข้าไปในป่าแล้วก็ ไปที่สระว่ายน้ำ
จบหรือยัง
จบแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ไหม